สำหรับยอดตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการถอนเงินไปล่าสุดนะจำนวน สองร้อย บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับในวันที่ สิบแปด เดือน สิบ นะก็ได้รับเงินเข้า Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือยอดเงินนะครับที่ผมได้รับเข้าบัญชี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับในวันที่ สิบเก้า นะถอนเงินไปเพียงแค่ หนึ่ง วันนะครับเงินก็เข้าที่บัญชี TrueMoney Wallet เลยใครสนใจอยากจะลองทำเงิน TrueMoney Wallet ดูเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมสองร้อย บาทที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปและก็ได้รับเงินเข้ามาล่าสุดเลยนะครับทำเงินแบบไหนอย่างไรก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับผมในส่วนของตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยนะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการถอนเงินครั้งล่าสุดเนี่ยจำนวนสองร้อยบาทผมถอนเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go เนาะให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับลงในเครื่องของ Android เท่านั้นนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีเล่นได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเปิดแอปขึ้นมาสมัครได้เลยการสมัครไม่ยากนะครับผมเป็นการสมัครผ่านอีเมลหรือว่า Facebook ก็ได้นะตามวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้เลยผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนวิธีการสมัครไปแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะมีทั้งหมดสามเมนูด้านล่างเลยมีหน้าหลักนะครับรายงานและก็ของฉันนะเดี๋ยวเรามาดูที่การถอนเงินก่อนเลยนะที่ผมได้ทำการถอนออกไปนะดูที่ตรงยอดคะแนนของเรานะครับกดเข้ามาเลยแล้วก็กดมาที่ด้านบนขวามือตรงนี้เนี่ยจะเป็นบันทึกการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปจำนวนสองร้อยบาทในวันที่สิบแปดเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีนะครับก็ได้รับเงินในวันที่สิบเก้านะทุกคนหนึ่งวันเนี่ยเงินเข้าที่ TrueMoney Wallet เลยนะครับแอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมจากการเล่นของแอปนี้เนี่ยผมเล่นมาเกือบจะสองปีแล้วนะครับในส่วนของการใช้งานเนี่ยมันก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะในส่วนของตัวแอปนี้ใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับต่อมานะครับเรากลับมาดูที่หน้าเมนูนะครับในส่วนของฉันนะตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่ของใครก็ได้นะถ้าเรามีรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ใส่ของเพื่อนๆก่อนได้เลยอันนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะแต่ถ้าเรายังไม่มีรหัสโค้ดของใครเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้จะใส่ของใครก็ได้นะอันนี้ไม่ได้บังคับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยต่อมานะครับวิธีการทำเงินนะครับในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับตัวแอปนี้นะครับผมจะเป็นการหารายได้จากการทำภารกิจภายในแอปนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับการเดินออกกำลังกายนะครับผมหรือว่าการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับและเราก็จะได้รับในส่วนของ เพชรนะครับแล้วก็จำนวนคะแนนเหรียญทองเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน TrueMoney Wallet นั่นเองด้านบนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยเขาแนะนำเราก็คือการรับรางวัลเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยเราก็อย่าลืมกดเช็คอินล็อกอินนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เราก็สามารถกดรับได้ในแต่ละวันนะคะแนนเหรียญทองตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับได้เลยนะในส่วนของเหรียญทองตรงนี้สามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยวิธีการรับก็ประมาณนี้เลยนะครับเล่นไม่ยากจำนวน ยี่สิบสามก้าวตรงนี้นะครับเป็นการเดินนะครับหรือว่าทำการเขย่ามือถือก็ได้จะทำอย่างไรก็ได้นะครับให้มือถือเนี่ยมันเคลื่อนที่นะครับผมถ้ามันเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะได้ตัวเลขตรงนี้ขึ้นมานะครับพอตัวเลขมันขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยให้เราทำการกดแลกเปลี่ยนเหรียญทองเนาะมันก็จะเปลี่ยนเป็นคะแนนเหรียญทองให้เรานะครับตรงนี้นะเห็นไหมจาก ยี่สิบสาม เป็น ห้าสิบสี่ นะครับที่ผมทำการเขย่ามือถือไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นคะแนนเหรียญทองได้เลยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับในส่วนของเมนูต่อไปก็คือการเชิญเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยสามารถรับได้สูงสุดถึง สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญทองหรือประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่หนึ่ง สตางค์นะครับคำว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถเชิญใครก็ได้นะครับผมกดคัดลอกรหัสตรงนี้ไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้หมดเลยทุกช่องทางนะก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการเชิญหรือไม่ทำการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับการเล่นบัตรขูดนะครับการหมุนวงล้อนำโชคแล้วก็การหมุน super slot machine ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปทำภารกิจได้เลยนะตรงนี้มีภารกิจให้เราทำตามนี้เลยเล่นไม่ยากนะทุกคนเก็บคะแนนเพิ่มเติมได้และหลายคอมเมนต์เนี่ยก็จะคอมเมนต์ถามว่าทำอย่างไรถึงจะได้เพชรเยอะหาเพชรยากมากตัวเพชรเนี่ยมันหาได้จากการทำภารกิจตรงนี้นะครับรับเพชรฟรีห้าร้อยนะแต่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็การทำภารกิจตรงนี้นะครับมันจะมีเพชรให้นะเห็นไหมแล้วก็การเชิญเพื่อนเนี่ยมันจะได้รับครั้งละห้าสิบเพชรต่อหนึ่งคนนะครับในข้อนี้นะครับเราก็สามารถไปทำต่อได้เลยนะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับเมนูที่สองเนี่ยมันไม่มีอะไรนะการถอนเงินเนี่ยกดเข้ามาเลยเริ่มต้นการถอนเนี่ยจะเริ่มต้นที่สิบบาทนะครับถอนได้สูงสุดถึงห้าร้อยบาทต่อหนึ่งวันหนึ่งวันเนี่ยเราจะถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับทุกรายการเนี่ยจะถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับพอเราถอนวันนี้เสร็จพรุ่งนี้เราก็สามารถถอนต่อได้เลยนะครับผมจะมีเพียงหนึ่งรายการเท่านั้นนะครับที่จะต้องไปเชิญเพื่อนเนาะคือรายการนี้ห้าสิบเพชรนะส่วนรายการที่เหลืออื่นๆเนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้เลยเมื่อเรามีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนและก็เพชรครบตามจำนวนเราสามารถกดเลือกรายการแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับกดยืนยันการถอนเงินได้เลยนะโอเคนะครับผมได้ทำการถอนไปอีกหนึ่งรายการเนาะจำนวนสองร้อยบาทนะครับในวันที่สิบเก้าเดือนสิบนะครับก็รอเงินเข้านะทุกคนตรงนี้ก็ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับอัปเดตให้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับผมในส่วนของตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยนะครับเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะในส่วนของแอปที่ผมใช้ในการถอนเงินครั้งล่าสุดเนี่ยจำนวนสองร้อยบาทผมถอนเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go เนาะให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยนะครับลงในเครื่องของ Android เท่านั้นนะครับ ตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรี เล่นได้ฟรี สมัครได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเติมเงิน ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดแอปขึ้นมาสมัครได้เลย การสมัครไม่ยากนะครับผมเป็นการสมัครผ่านอีเมลหรือว่า Facebook ก็ได้นะ ตามวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้เลย ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนวิธีการสมัครไปแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไร ในส่วนของเมนูนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยนะ มีทั้งหมด สาม เมนูด้านล่างเลย มีหน้าหลักนะครับ รายงานและก็ของฉันนะ เดี๋ยวเรามาดูที่การถอนเงินก่อนเลยนะ ที่ผมได้ทำการถอนออกไปนะ ดูที่ตรงยอดคะแนนของเรานะครับ กดเข้ามาเลย แล้วก็กดมาที่ด้านบนขวามือ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบันทึกการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปจำนวน สองร้อย บาทในวันที่ สิบแปด เวลาเที่ยงคืน ห้าสิบห้า นาทีนะครับ ก็ได้รับเงินในวันที่ สิบเก้า นะทุกคน หนึ่ง วันเนี่ยเงินเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับ แอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิม จากการเล่นของแอปนี้เนี่ยผมเล่นมาเกือบจะ สอง ปีแล้วนะครับ ในส่วนของการใช้งานเนี่ยมันก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะ ในส่วนของตัวแอปนี้ ใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อมานะครับเรากลับมาดูที่หน้าเมนูนะครับในส่วนของฉันนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญ การกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่ของใครก็ได้นะ ถ้าเรามีรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ใส่ของเพื่อนๆก่อนได้เลย อันนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะ แต่ถ้าเรายังไม่มีรหัสโค้ดของใครเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ จะใส่ของใครก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้บังคับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลย ต่อมานะครับวิธีการทำเงินนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ตัวแอปนี้นะครับผมจะเป็นการหารายได้จากการทำภารกิจภายในแอปนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับ การเดินออกกำลังกายนะครับผม หรือว่าการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับ และเราก็จะได้รับในส่วนของเพชรนะครับ แล้วก็จำนวนคะแนนเหรียญทองเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นั่นเอง ด้านบนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยเขาแนะนำเราก็คือการรับรางวัลเช็คอิน เมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยเราก็อย่าลืมกดเช็คอินล็อกอินนะครับ เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดรับได้ในแต่ละวันนะคะแนนเหรียญทองตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับได้เลยนะ ในส่วนของเหรียญทองตรงนี้สามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วย วิธีการรับก็ประมาณนี้เลยนะครับ เล่นไม่ยากจำนวน ยี่สิบสาม ก้าวตรงนี้นะครับเป็นการเดินนะครับ หรือว่าทำการเขย่ามือถือก็ได้ จะทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้มือถือเนี่ยมันเคลื่อนที่นะครับผมถ้ามันเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะได้ตัวเลขตรงนี้ขึ้นมานะครับ พอตัวเลขมันขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยให้เราทำการกดแลกเปลี่ยนเหรียญทองเนาะมันก็จะเปลี่ยนเป็นคะแนนเหรียญทองให้เรานะครับ ตรงนี้นะเห็นไหมจาก ยี่สิบสาม เป็น ห้าสิบสี่ นะครับที่ผมทำการเขย่ามือถือไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็นคะแนนเหรียญทองได้เลยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับในส่วนของเมนูต่อไปก็คือการเชิญเพื่อน หนึ่ง คนเนี่ยสามารถรับได้สูงสุดถึง สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญทองหรือประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่หนึ่ง สตางค์นะครับคำว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถเชิญใครก็ได้นะครับผมกดคัดลอกรหัสตรงนี้ไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้หมดเลยทุกช่องทางนะก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการเชิญหรือไม่ทำการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับการเล่นบัตรขูดนะครับการหมุนวงล้อนำโชคแล้วก็การหมุน Super Slot Machine ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปทำภารกิจได้เลยนะตรงนี้มีภารกิจให้เราทำตามนี้เลยเล่นไม่ยากนะทุกคนเก็บคะแนนเพิ่มเติมได้และหลายคอมเมนต์เนี่ยก็จะคอมเมนต์ถามว่าทำอย่างไร ถึงจะได้เพชรเยอะหาเพชรยากมาก ตัวเพชรเนี่ยมันหาได้จากการทำภารกิจตรงนี้นะครับรับเพชรฟรีห้าร้อยนะแต่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็การทำภารกิจตรงนี้นะครับมันจะมีเพชรให้นะเห็นไหมแล้วก็การเชิญเพื่อนเนี่ยมันจะได้รับครั้งละห้าสิบเพชรต่อหนึ่งคนนะครับในข้อนี้นะครับเราก็สามารถไปทำต่อได้เลยนะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับเมนูที่สองเนี่ยมันไม่มีอะไรนะการถอนเงินเนี่ยกดเข้ามาเลยเริ่มต้นการถอนเนี่ยจะเริ่มต้นที่สิบบาทนะครับถอนได้สูงสุดถึงห้าร้อยบาทต่อหนึ่งวันหนึ่งวันเนี่ยเราจะถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับทุกรายการเนี่ยจะถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับพอเราถอนวันนี้เสร็จพรุ่งนี้เราก็สามารถถอนต่อได้เลยนะครับผมจะมีเพียงหนึ่งรายการเท่านั้นนะครับที่จะต้องไปเชิญเพื่อนเนาะคือรายการนี้ห้าสิบเพชรนะส่วนรายการที่เหลืออื่นๆเนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้เลยเมื่อเรามีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนและก็เพชรครบตามจำนวนเราสามารถกดเลือกรายการแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยนะครับกดยืนยันการถอนเงินได้เลยนะโอเคนะครับผมได้ทำการถอนไปอีกหนึ่งรายการเนาะจำนวนสองร้อยบาทนะครับในวันที่สิบเก้าเดือนสิบนะครับก็รอเงินเข้านะทุกคนตรงนี้ก็ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับอัปเดตให้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ